สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ปังก็หายไปหลายวันมากเลย กะว่าตอนนี้คงจะรอความฝันกันเยอะมาก วันนี้วันที่15แล้ว พรุ่งนี้วันหวยออก ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะ พรุ่งนี้ก็จะลุ้นกันว่าหวยออกอะไรนะคะ ก็วันนี้ก็มีความฝันมาเล่าให้ฟัง จริงๆมีเยอะมาก ปังพยายามปลีกตัวแล้วก็หาเวลาแล้ว แต่บางทีปังเหนื่อยเพลีย วันที่13เขียนแล้วว่าจะลงฝันแต่ เขียนได้3หน้าครึ่งไม่ไหวปวดหลัง ก็เลยไม่ได้เล่า แล้วเมื่อวานวาเลนไทน์ก็ พี่สาวชวนไปหาแม่ก็กลับมามืด ก็มานั่งทำงานตัวเองก็ไม่ได้เล่า วันนี้วันที่15แล้วพรุ่งนี้จะออกแล้วก็ ยังไงวันนี้ต้องได้เล่า <laughs> ก็คงจะทันนะคะ เผื่อว่าความฝันไหนเนี่ยไปตรงกับ พี่ๆท่านไหนอย่างเงี้ย หรือว่ามีเลขในใจแล้วก็พอดูความฝันแล้วมันเป็นการแบบว่า บอกไม่ถูก เผื่อไปตรงแล้วแบบว่ามันแบบ จุดประกายว่าเออฝันเนี่ยเจ๋งเฮ้ยเลขนี้น่ะชัวร์แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ใครชอบก็เอาไปซื้อ ชอบฝันไหนก็ซื้อจริงๆอ่ะตัวเลขมันมีเยอะ มีคนบอกว่าโอ้ยเล่าฝันมากมาย ซื้อไม่ถูกหรอก อันนี้ปังมาเล่าเป็นแนวทางแล้วก็ ใครชอบเลขไหนก็เอาไปซื้อเลขนั้นนะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ปังก็ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันนะคะ แบ่งๆกัน คือคนเราเนี่ยบุญมันไม่เท่ากัน ถึงมันจะเล่ามากมายเป็นร้อยเรื่อง ถ้าคนไม่มีดวงอ่ะ ซื้อยังไงก็ไม่ถูก ถ้าคนจะถูก เล่าเป็นร้อยสองร้อยเนี่ยเขาชอบเลขเนี้ยยังไงเขาก็ถูก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปห่วงตัวเลขความฝันนะ ก็ แบ่งๆกันไป เพราะว่าแต่ละคนนะเขาก็ฟังมาจากกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ สำนักโน้นสำนักนี้คือให้ตัวเลขไม่มีตรงกันสักเจ้าเดียว ถูกไหม เริ่มจากฝันแรกเลยนะคะ ผู้หญิงฝันวันที่15ฝันว่าแฟนเนี่ยขี่รถเครื่องตกบ่อน้ำ เขาพยายามบิดรถเครื่องพุ่งขึ้นฝั่ง จนขึ้นมาได้ทะเบียนรถ 9893 ฝันต่อมาผู้หญิงฝันว่าป้าเขียนเลขใส่กระดาษให้ 539 ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่15ฝันว่าได้เข้าไปในโบสถ์เจอหลวงพ่อรวยนั่งท่องคาถาทำน้ำมนต์อยู่ มองไปในขันน้ำมนต์น่ะเห็นเลขชัดมาก 39 เวลาซื้อบอกแล้วนะคะ 9 ให้กลับหัวเป็น 6 นะ ก็ซื้อทั้ง2ตัว อันนี้สมมติถ้าใครชอบเลขนี้นะคะ ให้ซื้อ 39 กับ 36 ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่14ฝันว่าเอารถไปรับญาติพี่น้องเต็มรถเลย ญาติที่เสียไปแล้วก็มาด้วยทะเบียนรถ7973ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่8ฝันว่า ผู้ชายฝันนะแฟนเขาฝันอันนี้ผู้หญิงเขาเล่าแฟนเขาฝันว่าไปเอาเนื้อวัวมาขายแล้วก็เอาเนื้อสดเนี่ยขึ้นหลังรถกระบะมาเต็มคันรถเลยทะเบียนรถ3009ฝันต่อมาผู้หญิงฝันว่ารถชนกันที่ไฟแดง เป็นรถกระบะเก่าๆกับรถตู้สีดำของคนรวย แม่เนี่ยยืมรถน้าทะเบียน3686จะไปส่งเราที่ทำงาน แต่เรานุ่งกระโจมอก ออกมาจากรถแม่บอกเดี๋ยวรอแป๊บนะ ขอเข้าไปอาบน้ำในห้างก่อน ได้ยินเสียงคนพูดเร็วๆสายแล้ว396นาทีแล้ว อันนี้มาให้แคปก่อนเลยนะคะไม่ต้องเสียเวลา แคปทีละใบ มี7แผ่นนะวันนี้ขอเล่า7แผ่น อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะไม่มีโฆษณานะ ต่อมาผู้ชายฝันวันที่8ฝันว่าจอดรถข้างทางมีรถคันหนึ่งวิ่งมาชนแล้วรถผมเนี่ยก็กระเด็นไปถูกรถคันอื่นอีก5คันทะเบียนรถ382ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่8ฝันเห็นคนท้อง5คน คลอดลูกแล้วเราเนี่ยเข้าไปช่วยอุ้มเด็กทารกเด็กที่คลอดเป็นเด็กผู้ชายทั้ง5คน ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่9ฝันว่าไปซื้อแหวนมั่นกับแฟนคนขายหยิบแหวนมา1วงมีป้ายราคาติด 5,570 บาท ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่9ฝันว่าไปกินเนื้อแกะย่างร้านบุฟเฟ่ราคาหัวละ68 บาท ฝันต่อมาผู้ชายฝันวันที่9ฝันว่า แฟนเนี่ยฝันว่าเราเนี่ยหิ้วตะกร้าไม้ไผ่ มีหมู2ตัวเราบอกว่าซื้อมาตัวละ15 บาท แฟนบอกว่าถูกถูกแค่30 บาททำไมซื้อมาน้อยจัง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่9ฝันว่าผีหลอก เราวิ่งหนีผีขับรถตาม เราวิ่งหนีแล้วผีนะขับรถตามทะเบียนที่เห็นในฝันนะ เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจตัวหลังว่า4883หรือว่า4886ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่9ฝันเห็นลอตเตอรี่หลายใบมีอยู่ใบหนึ่งที่เห็นเลขชัดเลยคือ เลข389 ต่อมาฝันว่าจุดธูป1 กำผู้หญิงฝันวันที่9นะแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงบอกว่างวดนี้มี3แล้วผู้ชายคนหนึ่งตะโกนบอกว่าเราซื้อ389คนฝันเยอะนะ389งวดนี้ ต่อมาผู้ชายฝันวันที่9ฝันว่ารู้ว่าตัวเองต้องตาย มีคนบอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่910520บอกว่าจะได้รางวัลที่1ในฝันเนี่ยซื้อแล้วก็ตาย ในฝันน่ะไปเจอยายที่เสียยืนหน้าบ้านจะใส่บาตรเลยช่วยยายใส่บาตร ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่9ฝันว่ามีเด็กมาตอกไข่3ลูก ทุกลูกเป็นไข่แฝด มีไข่แดง2ใบทั้ง3ลูกแล้วมีนางไม้หรือว่านางตะเคียนเนี่ยมาบอกว่างวดนี้หนูจะได้เลขอย่าลืมแบ่งปันนะ ต่อมาผู้ชายฝันวันที่10ฝันว่า ให้เพื่อนเนี่ยขับรถเพื่อนน่ะหลับใน รถชนพังทั้งคันเครียดมากตังไม่มีจะซ่อมถ้ากลับไปบ้านเนี่ยแฟนคงด่ายับ ทะเบียนรถ5054ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่10ฝันว่าป้าคนหนึ่งมาซื้อหมูแดดเดียวร้านเรา เราขายแพ็คละ80เขาซื้อ4แพ็คในราคา320บาท ฝันต่อมาฝันว่าไปซื้อเนื้อหมูแม่ค้าใส่ถุงมา ให้เนื้อแดงสดได้เยอะมากราคา160บาท ฝันเยอะบางรีบเล่านะคะ โอ้ลืมให้แคปใบที่2ให้แคปยังอ่ะ งง ลืมละ เมื่อกี้ใบที่2บางให้แคปหรือยังนะบางลืม แคปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอ่ะเผื่อว่าเมื่อกี้บางลืมบางไม่มั่นใจ อันนี้ใบที่2น่าจะยังไม่ได้ให้แคป เอาเก็บไว้อ่านพิจารณาดูความฝันนะคะ ว่าฝันแบบไหนแนวไหนที่บางเคยเล่าให้ฟังแล้วมันออก เล่าต่อ ต่อมาผู้หญิงฝันว่าผีหลอกสะดุ้งตื่นเลยเปิดไฟนอนพอหลับมาอีก บอกว่าอย่ามาเลยกลัวแล้วเขาพูดจะกลัวทำไม เขาพูดแต่เราไม่เห็นเขานะเลยถามหวยเขาเขาเขียนให้3 4 5แล้วก็25ฝันต่อมาฝันว่าตาที่เสียมาบอกเลข38กับ37ถ้าคนตายบอกเนี่ยจะแม่นแต่บางทีต้องลดแต้มเพิ่มแต้มหรือไม่ก็ต้องตาม1งวด2งวด3งวด นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝัน วันที่14ฝันว่าแม่บอกว่า ฝันเห็นงูเห่าให้ซื้อเลข65แต่ในฝันเนี่ยเราเขียนด้วยปากกาแดงเป็นเลข14ไอ้41 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่14ฝันว่ามีคนเอาสลากมาให้ เบอร์ที่จับได้เนี่ย268 298เราได้รางวัลพิเศษ30 ล้านแต่ถ้าเราเอารางวัลจะไม่ได้แต่งงาน ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่14ฝันว่าเจอผีเลยบอกขอหวยหน่อยเอา3ตัวนะเขาก็บอกเลขมา191ถึง5อันนี้ฟังก็ไม่เข้าใจนะ191 192 193 194 195หรือยังไงนี่แหละฟังก็งง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่14ฝันว่ารถไฟมาคันเลยร้องไห้หนักมากทะเบียนรถ538ฝันแม่นอยู่นะคะถ้าใครชอบก็จัดนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่14ฝันเห็นเหรียญ10 บาท เป็นเหรียญพระเทพ แค่ดูให้เขานะคะไม่ใช่ของตัวเองดูให้อื่น บอกว่าเป็นเหรียญใหม่เลยเดี๋ยวดูพศให้นะพอดูพศเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นเลขเลย2539ในใจคิดตรงกับพศเกิดตัวเองเลย งวดนี้39เยอะมาก ต่อมาผู้หญิงฝันเห็นลอตเตอรี่หลายใบมีใบหนึ่งที่เห็นชัดเลยนะคะ389ฝันต่อมาผู้ชายฝันเมื่อวันที่13ฝันว่ามีคนมาบอกเลข943แล้วก็50ฝันต่อมาผู้ชายฝันวันที่11ฝันว่าขับรถตกคลอง ถอยขึ้นมาได้แล้วไปเจอนาคอยู่ในโบสถ์กำลังทำพิธีบวช ทะเบียนรถที่ตกคลองนะคะ9698ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่11ฝันว่ารถเบรกไม่อยู่กำลังจะพุ่งลงน้ำแต่ว่ามีพญานาคสีดำเนี่ย มาพันรอบรถไว้ไม่ให้ตกลงข้างทาง ทะเบียนรถ8283 83ก็สวยวันนี้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่11ฝันว่าพ่อตายร้องไห้หนักมาก มีเลขวันเดือนที่เสียด้วยนะคะในฝัน 8/8 เลข8เวลากลับหัวก็จะเป็นเลข3ได้นะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่13ฝันถึงพี่ที่ทำงานเขากำลังฉีดยาในใจคิด อายุเขา คิดถึงอายุเขาก็เลยคิดในฝันว่าจะซื้อหวย139ดีกว่า แล้วก็อายุจริงๆเขา39นะคะ แล้วก็อันนี้แฟนเขาฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่9มาร่วมงานเปิดโรงเรียนได้ยินคนพูดว่าปู่เจ้าสมิงพรายเป็นคนสร้างที่ท่าฉลอม89ต่อมาผู้ชายฝันวันที่13ฝันว่าจัดงานวันเกิดให้แฟน แฟนอายุ39ถ้าอายุ39น่าจะเกิดพ.ศ. 2524ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่14ฝันว่าซื้อลอตเตอรี่เลข39 เอาอันนี้ก่อน ต่อมา อันนี้ฝันวันที่10ไม่รู้ว่าหญิงหรือชายฝันนะ ฝันว่า ขับรถทะเบียน8448ไปจอดไว้ แล้วโดนป้าที่ไหนไม่รู้ว่าด่า ในฝันเนี่ยโกรธมากๆ จากนั้นน่ะในหลวงรัชกาลที่10มาบอกว่า ต่อไปนี้จะเปลี่ยนวันพ่อจากวันที่5เป็นวันที่7ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่11ฝันว่าไปซื้อหวย40กับ50แต่แม่ค้าหวยเนี่ยเขียนเลข653ให้เรา ยังไปเถียงเขา เขาก็บอกเอาไปเถอะ ถ้ากลับหัวก็เป็น953นะคะ ก็พ.ศ. 2563ยังไม่ออกเลย ถ้าใครซื้ออย่างที่บอกนะคะ3639ให้กลับหัวกันด้วยนะ ฝันนี้ดีนะคะแม่ค้าหวยเขียนให้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่11ฝันว่าป้าข้างบ้านมาทวงหนี้180 บาท แล้วบอกว่าไม่ได้ยืมมานี่มาทวงทำไมโมโหมากเลย ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่11ฝันว่าคุยกับลุงที่เสียไปแล้วแล้วก็ยายในฝันเนี่ยลุงเป็นพระสงฆ์ ฝันว่าคุยกันเรื่องหวยแล้วตกลงกันว่าได้เลข14ลุงแกเขียนเพิ่มให้ในกระดาษเป็น014ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่14ฝันว่าได้ไปเที่ยวกับคนที่ตายไปแล้ว ขอหวยเขาเขาบอก023งวดที่แล้วมะปรางได้ลอตเตอรี่23แล้วก็โดนใต้ดิน23ไปเพราะว่าฝัน <laughs> ว่า หลงทางไปเจอทางสามแพร่ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่15ฝันเห็นยายแก่แต่งชุดขาว มาเขย่าขาปลุกให้ตื่นแล้วชี้ไปที่โทรศัพท์บอกนั่นนั่น เลขอยู่นั่น คนฝันรีบคว้าโทรศัพท์มาดู หน้าจอมีเลขตัวสีแดงเขาบอกชัดมาก417เมื่อกี้บังลืมให้แคปอีกแล้วโอ้ยไม่รู้จะรีบไปไหน ไม่ลืมให้แคปกี่ใบเนี่ย แคปใบเมื่อกี้ก่อนสาวว่าลืมคิดว่าลืมแหละ ขี้หลงขี้ลืมจริงๆ อ้าวอีกใบเดียวแล้ว อันนี้ผู้หญิงฝันวันที่8นะคะ อันนี้ปังเขียนแต่วันที่13แต่ไม่ได้เล่าเนาะ ฝันว่าซื้อหวย2 600คูณ100ในฝันนะถูกดีใจมาก ตอนแรกไม่เชื่อว่าตัวเองถูก มีคนเอาขึ้นบอร์ดให้ดูเลข26ตัวใหญ่ชัดมากๆ เราก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดบอกกรี๊ดอย่างเดียวเลย ฝันต่อมา ฝันว่ามีคนมาเขียนเลขในสมุดการบ้านลูกชาย5138ฝันต่อมาผู้ชายฝันวันที่8ฝันว่าขี่รถไปชนกำแพงบ้าน รถพังกระเด็นหายไปเลย ทะเบียนรถ482ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่8ฝันว่ามีคนมาบอกเราว่า แมวของห้อง 1/8 แอบไปคลอดลูกทิ้งไว้ที่ห้อง 1/18 คลอด2ตัว พอดีเห็นเจ้าของแมวยืนอยู่เลยบอกเขา แต่เขาไม่ฟังที่เราพูดหันไปคุยกับคนอื่น แมวคลอดลูกก็คือออกลูกที่ห้อง 1/18 เลข18น่าลุ้นนะ แต่ว่า ไม่ค่อยมีฝันเยอะเท่าไหร่แต่จริงๆอ่ะ ถ้าฝันเยอะๆจะไปออกงวดหน้า แล้วถ้าฝันน้อยๆอ่ะก็จะออกงวดนี้ประมาณนี้นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่8ฝันตอนตี 4กว่าๆฝันเห็นเลขสีแดง19กับ16เรียงติดกัน ฝันต่อมาผู้ชายฝันวันที่8ฝันเห็นจอมปลวกขึ้นที่บ้าน แล้วแคะออก ไปพักที่โรงแรม แต่พอเข้าไปอ่ะเหมือนเป็นเตียงที่โรงพยาบาล เป็นเตียงที่15ส่วนบ้านเลขที่เขาที่ว่าจอมปลวกขึ้นนะ บ้านเลขที่ 59/143 นะคะ ต่อมาฝันว่าได้ขับรถป้ายแดงทะเบียน 4439 ทุกครั้งถ้าใครฝันว่า ได้รถป้ายแดงได้ขับรถป้ายแดงออกทุกครั้งและออกจริงๆงวดที่แล้ว79ไอ้97อ่ะที่ปังบอกปังชอบอ่ะเพราะไอ้รถป้ายแดงนี่แหละ ปังก็เลยไปหาลอตเตอรี่แล้วก็ซื้อใต้ดินแต่ซื้อแต่ข้างบนแต่ออกข้างล่าง มันก็ไปตรงกับตัวเลข39ที่ปังเล่าไปหลายฝันแล้วนะ ถ้าใครชอบซื้อติดไว้นะคะ39ถ้ากลับหัวให้ซื้อเป็น36ปีพ.ศ. 63ปีที่แล้วยังไม่ออก ก็ลองตามกันดูนะคะ14วันวาเลนไทน์ ถ้าใครซื้อติดไว้ได้ก็ซื้อติดไว้นะคะ ตอนนี้มีเลขดังวันก่อนเห็นเลขอะไรนะ เลขอะไรอะที่เลขดังๆอะที่เจ้ามือปิดหมดเลยอะ ปังไม่ได้ดูข่าวแต่เห็นเขาไปโพสต์กัน เห็นแวบๆแต่ไม่ได้อ่านเพราะไม่มีเวลาไปนั่งไล่อ่าน ก็วันนี้ก็มีฝันที่จะเล่าเพียงแค่นี้นะคะ จริงๆมันมีฝันเยอะ แต่ว่า7ใบมันนั่งเขียนปวดหลัง มันก็เลยคัดมาให้แค่นี้ ถามว่างวดนี้ปังชอบเลขอะไร ปังเห็น39เยอะ แล้วก็ ปังไม่ชอบฝันนี้รถป้ายแดงคันนี้ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะซื้อ39กับ36แค่2ตัวนี้พอ ถูกก็ถูก ผิดก็คือผิด ใช้งบประมาณน้อยหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ทำงานแล้ว ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รอคอยแล้วก็รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเสมอมานะคะ ก็ จะพยายามหาเวลาให้ได้มากกว่านี้เพื่อที่จะลงคลิป แต่ว่างวดนี้ก็คือได้แค่2คลิปแค่นั้นนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกอะงานปังปัญหาเยอะมากเลย นะคะก็วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ